三、二、一，我是黄飞鸿。
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเลยครับ อ่า วันนี้ก็จะมาเล่น Wukong เอ่อ ต้นฉบับ Wukong นะครับ ในเซิร์ฟ HOK นะ บอกเลยว่าเป็นโหมดบรรลัยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไง สำหรับตัวนี้นะ เราได้ฟาร์มใช่ไหมเนี่ย เอาแค่ buff ฟ้า buff แดงก็พอแล้วนะ เดี๋ยวจะไม่ได้มัน อ่า โอ้โห ต้นเกมคือแบบ เวลาทุบนี่มันจะเป็น เอ่อ สี่แฉกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู ulti นะ ulti นี่แบบโอ้โห มีหลายกระบอกมาก อ่า เอามาฝากกัน เฮ้ย ต้นเกมมาก็ทุบแรงเลยนะครับ เหมือนเวลาฆ่าเราจะรี skill ด้วยนะ เลนบนไม่น่าจะมีอะไรครับ ไปที่อื่นกันดีกว่า ได้นะเนี่ย เฮ้ย ulti โอ้ บ้าพลัง ก็จะมีหลายกระบองหน่อย สองตัวครับ ได้นะ จะตาย โอ้โห รี skill ดู <laughs> กดปุ๊บนี่คือ อื้อหือ มาจากไหนครับเนี่ยกระบอง
Бас колбасит соло, колбасер по пояс голый.
อ้าว อันนี้ หม้อทอดแน่นอน ตายนะ โอ้โห โดนอะไรเนี่ย ตัว มันหายตัว หายตัวนานมากเลยครับตัวนี้ มันก็อยู่รอบๆนะ แต่ละ เออ แต่ถ้าเราทุบนี่น่าจะโดนอยู่นะครับ skill เราคือแบบรอบตัวก็น่าจะโดน อะ อะไรครับ ตาย <laughs> ต่อได้นะ โอ้โห ตาย แรงมากเลย ขอเอา buff ก่อนนะ นี่จะบอกนะ ว่ามา เห็นได้ไงครับ เกือบตายผม อะไรมันจะแรงขนาดนี้ เกิดมาแล้วก็ไปต่อ เราข้ามตายไปสองตัว เก็บคลิปเหล่านี้ก่อนก็ได้นะครับ เหมือนจะเจอตัวหนึ่ง เฮ้ย มาแล้วมาแล้วตัวนี้เกียนอยู่ อะไรครับตาย ดีนะมันเป็นตัวบาง แต่ตัวนี้คือถ้าผมสู้นี่น่าจะไม่รอดนะครับ กดวาร์ปดีกว่า เลนบนครับโดน ตาย ฆ่าตัวตายเฉยเลย เวลาขึ้นคลิปเนี่ย ในในเซิร์ฟนี่มันอาจจะตัวเล็กนะครับ พวกตัวเลข
Your team has destroyed a turret. Has been slain.
โอ้ มีเหวออะ <laughs> กลับบ้านก่อนเลนบนโดน น่าจะคิวเลนนะ ต้นฉบับคิวเลน มาไหม เฮ้ย แถวนี้แหละ อยู่แถวนี้แหละ มันเห็น จะตาย จะตาย สวย โอ้โห <laughs> ฮะ ยิงรัวมากเลยถ้าใครเล่นเป็นนะครับ หนีละ โห ผมจะตาย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันออกของอะไรเนี่ย โห ดาบสี่ชิ้น ดาบอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้จัก ต้นฉบับ เอ่อ ซูเปอร์แมนนะครับ เอลสุมีเปิดแมปเลย แต่เขาน่าจะจุกดิ เอาเอาอะไรล่ะ ทีมเราตายหมด ทีมเราตายหมดเลยครับ สวย โอเค เดี๋ยวล่างต่อ ตัวนี้ดันป้อมอย่างเดียวเลย เฮ้ยเฮ้ย มีคนมา มีคนมา อะไรครับ โอ้โห ผมทุบ ทุบอากาศ เลือกเขาลดเลย ตายซะ โอ้โห เอลโซ แรงมากเลย อะไรครับ skill เขา cooldown เร็วว่ะ
Team has destroyed a turret.
อยู่ไหม
An ally has been slain.
ลุยต่อลุยต่อ ได้ไหม มาครับ ใน dark แล้ว มาจัดการให้เสร็จสิ้นกันดีกว่า เรามาลองทุบดูว่าจะโหดสักแค่ไหน ไม่โดน ไป โห flicker สวย อ้าวไม่ครับโอ้โหสวยครับ ตายไปซะ น่าจะจบนะ เรียบร้อยจบ ประมาณนี้ครับ เออสำหรับ Wukong ใน HOK โหมด Crazy Skill นะครับ บอกเลยว่า สี่แฉกครับ กระบองมาจากไหน ประมาณนี้ อย่าลืมกด sub นะครับ ใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็บอกมาได้นะฮะ หรือใครจะมาเล่นด้วยก็นัดไว้ก็ได้นะครับ ไม่มีเพื่อนเลยนะครับเซิร์ฟนี้ <laughs> ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกด sub นะ